สวัสดีครับวันนี้นะครับผมนัท EmpTyHunter นะครับมากับแบบ Cake Defender นะครับของ FV Disco นั่นเองนะครับผม โดยที่ เราจะอยู่บนเค้กนะครับ แล้วให้ป้องกันเค้กจาก พวกมอนต่างๆมี skeleton ซอมบี้แล้วก็ spider นะครับโดยรอบๆนี้จะเป็นลาวาหมดตกไปก็ ตูดไหม้นะครับไม่ใช่นะ แล้วตรงข้างหลังนี่จะเป็นโลโก้ดิสโก้นะครับ โดยที่ผม คุณจะสังเกตนะครับว่าผมลง mod นะครับ แล้วก็ผมก็ไป <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ custom ข้างบนนิดนึงให้มันตรงกับ ไอ้ mod นี้นิดนึงโอเคโดยผมจะเล่นดาบคู่นะครับ ลุยกันเลย ตายเมื่อไหร่คลิปจบเมื่อนั้นนะครับ เลือดสาด อะไรวะ อะไรวะมาไงวะ หนีก่อนหนีก่อนหนีตั้งหลัก ดาบไม่ใกล้พังแล้วแต่ว่า ย่า อี ดาบไม่ใกล้พังแล้วดาบพังโคตรง่ายเลย ทำไมพี่มันตีแรงจังวะ ไม่ตายแล้ว เกือบตาย โอ้ ใกล้ตายแล้วอะไรวะ โดแตงโม <laughs> โอเคเรียบร้อย ใส่ชุดนะครับใส่ชุดแล้วก็ ของกากากของกากากากเกลียน นี่ก็คือ Diamond Mace นะครับ มันสามารถทำให้ศัตรูติด stun ได้นะครับผม ในเวลาเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน ต้องไปอ่านดูใน นั่น wave 2แล้ว ตกไปซะ หมดลูกก็ เฮ้ย What the fuck สิ่งเดียวตั้นไม่โคตรโมเอะเลย พี่จะ ไอ้ยะ เฮ้ยทะเลาะกันเซ่เลย โอ้แม่ง เป็น sniper ไงวะเออ อย่า ฆ่ากูแล้วฆ่ากู มันยิงกันเองเริ่มแตกคอ เฮ้ยแกตายแล้วเฮ้ยตายเลย no เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวเล่นต่อ ใกล้ตายแล้ว เฮ้ยเวหมดช่วยชีวิต อยากเล่นต่อไม่รู้เป็นไร ไอ้ยะ อย่า ออกไปซะ วิรู้สึกว่าของเทพกำลังจะมา อย่า ไอ้ยะ ของไม่ตกลาวา
ของไม่ตกลาวาแต่ตัวเราตกลาวา
ของไม่ติดละ
ได้ไง
โอ้เย่ ให้ปิด ไม่ตัด Go to next wave
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผม หยิบเล่นออฟเดียวนะ
ตัวอะไรวะ Spider
ว่า ตาย เขาอยู่นะ
เฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ เฮ้ยมันหายไปไหนวะเนี่ย Where is my spider? Where is my spider? มันไปไหนวะ เฮ้ย spider มาดิ spider อยู่ไหนวะ โอ้แม่งเวฟหมดเลยของจ๋า ยาฮูดาบเพชร ครบเชสนะครับผม เฮ้ยใครทักมาวะ <laughs> เพื่อนเกียนเพื่อนเกียน โอเค go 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 อันหนึ่งนะขอเซตของก่อน ของเมฟคุณคิน อาหารแม่งเยอะๆเลย เย้ เชดแล้ว ผมเซตของเทพนะ โดยที่บอร์ดนี้นะครับผมชอบดาบเหล็กกับ โล่เหล็กแล้วก็ไอ้ตรงกลางสีดำมากกว่า เท่ เฮ้ยใจเย็นน้อง เฮ้ยใจเย็นน้อง
ครับผม
ไอ้เสียงโคตรดังเลย เสียงโคตรดังเลย
มีเกี่ยวกับ
อืม
เรีย
นี่พอ เฮ้ยใจเย็นครับ ใจเย็นครับแฟนคลับได้ทุกคนนะแฟนคลับ เฮ้ยอะไรวะ ไม่นะไม่นะอย่านะ อย่านะอย่านะเฮ้ย เอาอย่า ทำไม มันแม่นขนาดนี้ เฮ้ยเหี้ย อะไรวะ What the fuck ซอมบี้ ซอมบี้มีเรื่องเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย stun ได้ของ stun stun ซะ stun stun โว้ โคตรโหดเลย เกิดอะไรขึ้นกับ spider เกิดอะไรขึ้นกับพวกคุณ ได้แต่ของกาก ของเทพอยู่นี่ โอ้ย โอ้ย โย โย <laughs> บอกแล้วแฟนคลับได้ทุกคนนะครับ <laughs> เย่ ตอนนี้ผมก็ได้ของดีมาแล้วครับ เก็บไป เฮ้ยแล้วธนูหายไปไหน วะเจอแล้ว เย่ดาบเพชร
เราทำงานมาติดไฟกันนะครับผม
เย่ดาบเพชร
1 2 3 4
เสียงหลอนมาเสียงหลอนมานะครับเสียงหลอน
ได้เยอะมากเลยได้20
Fuck yeah
เราเอา ไปด้วยนะครับ
เฮ้ย ไอ้ยะซอมบี้ซอมบี้ คุณจะสังเกตนะครับว่า ซอมบี้ผมเป็นผู้หญิงนะครับ โดยที่ผม custom เอาเองนะครับพวกไอ้ซอมบี้นี้ ทำ skin ใน เว็บ Nova Skin แล้วก็มาใส่แค่นั้นเอง มีอีกไหมมีอีกไหมอีกไหมไม่มีแล้ว Fuck yeah ไม่ฟินอีกเหรอไม่เลิกเหรอไม่เลิกเหรอฮะ ไม่เลิกเหรอครับไม่เลิกเหรอ ไป ไปเด้อ อย่ามาตุยตูดอย่าไม่ตุยตูตู ไม่ดี อย่า เฮ้ยเฮ้ยกีตาร์แล้วอย่า เนื้อเฮ้ยโลเพชรแจ็คพอตแจ็คพอต ไปเด้อกันเลย เกือบตาย เกือบตายแล้วไง
Money, money, money,
ทำไมมันเพิ่มแค่2 อันเองวะ
Bright, bright, bright,
โ
bright, bright, bright.
อเค โลเพชรจ้า ฟอร์ดโลต้า เป็ดพัลโล fucking cool โอเค Come on guy อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยอุ้ยอย่ามาอย่าอุ้ยอะไรวะ อะไรวะ เฮ้ย มันตีแรงขึ้นนาย ดาบจ๋าดาบจ๋าเฮ้ย อะไรวะ ตีโคตรแรงเลยตีโคตรแรงอะ อุ้ย อะไรวะ What the fuck เฮ้ย อย่าผลักตกลาวา ไม่เอาแล้วงอนแล้วอย่านะ อย่านะ แม่งเลือดสาดเลย คอมตัวเองก็ไม่ใช่ว่าแม่งจะดีนะ <laughs> ของแม่ง drop เยอะแม่งแหลกเลยทีเดียว เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไปเออเฮ้ยไม่ เฮ้ยอย่า ตันซะ เฮ้ย wave จบแล้วไปรับของ เฮ้ย เฮ้ย มันเพิ่งแอค จะทำให้ศัตรูติด critical ได้ <coughs> เฮ้ย อะไรวะ ตอนนี้ก็ wave ที่6แล้วนะครับผม ฮะจบวันนี้ก็ขอเลิกเพียงแค่นี้แล้วกันครับขี้เกียจอัพเดี๋ยวมัน render นาน ต้องเปิดคอมทิ้งไว้อีกไม่ชอบเลย โอเค Fuck yeah ของแม่งบึม ดูครับว่าเรามีของอะไรมั่งนะครับผม มี iron shoe ใส่เข้าไปเลย เอ้ย <laughs> มี diamond นี่หว่า ของเทพสัตว์ ปรับให้เราเทพเลย <laughs> โอเคขอลา ส่วนผมนะครับเอ้าแม่งยังไม่หมดด้วยว่ะ ไอ้ยะ มาฆ่าตู้ฮะ เจ้าในสายตา EmpTyHunter ไม่ได้หรอก <laughs> โอเค ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผม EmpTyHunter นะครับผม วันนี้ดาฟูดไม่มาด้วย <laughs> โอเค บ๊ายบายบ๊ายบาย